ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง กินโจ๊กจ้า <laughs> กินโจ๊กกับไข่ตุ๋นพี่น้อง ได้ไข่ตุ๋นมาแต่บ้าน เช้าวันอาทิตย์พี่น้องมาเด้อ กินโจ๊กสดสดฮ้อนๆ พี่น้องจ้า ฝนตกพี่น้อง สาวสว่างก็เลยมานั่งอยู่สวัสดิการนี่ พอได้พูดได้คุยนะพี่น้องเนาะ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ ได้ไข่ตุ๋นใส่บักเขือเทศพี่น้อง ตุ๋นไข่ผู้ละชาม กับตาจื้น คุณยายไข่ต้มพี่น้อง เมนูไข่ ขากลับก็จะไปซื้ออีกอยู่พี่น้อง <laughs> เมนูไข่พี่น้อง ซิมเบิ่งข้าวต้มกัน ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เข้มข้นพี่น้อง แซ่บ <laughs> เข้มข้น สดฮ้อนๆ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กินไปตามเฮา มันมาแต่เช้า มันก็ซื้อกินพี่น้อง มื้อเช้านี้พาคุณยายมาแต่เช้าพี่น้อง <laughs> ผักญาติเพิ่นเอาปลามาขาย เพิ่นเอามาแต่พู้นเขื่อนลำปาว กาฬสินธุ์ โลละ 25 ว่าซั่น ก็สิเอาจัก 2 โลพี่น้อง เอาไปหมกบ่ นั่งชมภาพบรรยากาศนะพี่น้อง วันอาทิตย์คนไข้หมอบ่หลาย ซดข้าวต้มฮ้อนๆ ก็แซ่บอยู่ กับไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นใส่บักเขือเทศ เขือเทศก็แพงพี่น้อง สิได้ซื้ออยู่มื้อนี้ โลละ 40 บักเขือเทศสีดาพี่น้อง ย่างกางฮ่มมาพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกเข้าพรรษานะพี่น้อง วันข้าราชการก็หยุดหลายมื้อแล้ว ได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ กินแต่โจ๊กแล้วก็มาสนับสนุนให้แหน่เด้อ บริษัทก็ได้ ชมภาพบรรยากาศ เงียบสงัด 6 โมงพี่น้อง 6 โมงเช้า ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งอยู่ ตุ๋นไข่ก็ได้ กลับเมือก็ไปซื้อแกงเส้นพี่น้อง คุณยายมูลมักแกงเส้น เป็นกับข้าว แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้อง <laughs> ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้คุยได้พูดได้จากับพี่กับน้องเฮา บ่เหงาพี่น้อง ดีใจอยู่ ตักกินตักกินเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็ทรงหิวอยู่พี่น้อง ยายมูลก็กินข้าวแต่ตี 3ตี 3 ครึ่ง กินข้าวกับขนมกับยา ยากินหลังอาหารเช้า บ่ทันมีคอนเทนต์หยังก็ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็มากดติดตามรับชมสาวสว่างนะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งนี่ก็เป็นกำลังใจให้สาวสว่างเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ ฝาก <coughs> ช่องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวสว่างคนอีสาน <laughs> เป็นจั่งใดก็ได้ ให้กำลังใจ สาวสว่างกับคุณยายประมูลเนาะพี่น้องเนาะ กินไข่ตุ๋นเด้อพี่น้อง กับสาวสว่างเด้อ อาหารง่ายๆ เนาะพี่น้อง กินข้าวก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มิดมีเนาะพี่น้อง วันเสาร์อะ วันอาทิตย์นี่มิดโลด กินโจ๊กเข้าไปละฮ้อน <laughs> กินโจ๊กเข้าไปละฮ้อน เอ้า โจ๊กฮ้อนๆ พี่น้อง กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ไข่ตุ๋นสามหน่วย กับบักเขือเทศ หมดแอ่งแสง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งกับรสดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ปรุงหยังหลายเด้ แซ่บ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน เฮ็ดแนวกินบ่มีผิดมีถูกเนาะพี่น้อง จะกินหยังก็กิน ในสไตล์แบบเฮาปรุงเอง คันเฮามีเวลาว่า ซื้อเพิ่นกินคือกัน สาวสว่างก็ได้ บ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ไปหาอยู่หากิน <laughs> ไปหาอยู่หากินไสล่ะพี่น้อง ขึ้นภูบ่ หึ หาขึ้นภูขึ้นผาเพิ่นก็ โอ้ย เพิ่นก็หายากคือกันเด้พี่น้อง หมดแอ่งแสงพี่น้อง ขึ้นภูขึ้นผาก็หากินยากคือกัน หานั่งเล่นซะก่อนเนาะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็ได้เนาะ นั่งพักซะก่อน ชมภาพบรรยากาศพี่น้องยามเช้า <laughs> ชมภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง 6 โมง 6 โมงครึ่งนี่แหละเวลานี่ หานั่งเล่น หานั่งเล่นเบิ่งภาพบรรยากาศซะก่อน แซ่บอยู่พี่น้อง กินไปตามอยากกินเนาะพี่น้องเนาะ กินไปตามอยากกิน ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกับโจ๊ก พอได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ดีใจอยู่ ได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮาก็ได้ กะเหมือนเก่าเช่นเดิมนะพี่น้อง ก็ยังบ่มีคอนเทนต์มีหยังที่แบบ อันนี้ปานใดพี่น้อง มันก็อยู่ไปจั่งซี้ซะก่อนเนาะ ทันได้มีสร้างคอนเทนต์อันนั้นอันนี้คือเขาเจ้า <laughs> ก็เฮ็ดไปตามมัน ตามเจ้าของมัน ตามเจ้าของอยากเฮ็ดอยากถ่าย อยากเฮ็ดอยากถ่ายนี่ล่ะ มันฝนตกพี่น้อง มันพาไปไสบ่ได้ดอก มันเฉอะแฉะ ฝนตก ถนนก็อันนี้ คนก็บ่หลาย ลงไฮ่ลงนาพี่น้อง ตลาดตะลีก็ได้ ย่างเซินไปเซินมา แล้วเฮาไปตลาดสายๆ เนาะ เขามาแต่เช้าพุ้น คันยามเช้าก็คนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เขาซื้อกับข้าวกับน้ำไปขายนะ ใส่มอเตอร์ไซค์ เฮาผัดสายๆ จั่งไป ไปตลาดก็ได้ ไปจั่งซี้ละ สาวสว่างก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝากแหน่ <laughs> เป็นมาแต่เช้า เป็นมาแต่เช้าพุ้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เป็นเช้าๆ อยู่ ซุมื้อก็เช้าอยู่ เช้าก็เช้าสายๆ กว่านี้นะ เอ้า ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวสว่างคนอีสานก็ได้ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้อง จั่งใดก็ได้เนาะ <laughs> จะได้ไปหาข้าวหาน้ำให้คุณยายก่อนบัดนี้พี่น้อง จะได้ไปหาข้าวหาน้ำให้คุณยายก่อน ได้มาพูดมาคุยกับพี่น้องแล้วมื้อนี้ก็ได้ดีใจอยู่ จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ พี่น้องเฮาก็ได้ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ เห็นกันกะทักทายกันมาเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวสว่างก็ได้ คอมเมนต์ เข้ามาทักมาทาย สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง <laughs> อาจจะบ่มีสาระในปานใด ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง มันก็เป็นชีวิตเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ยังให้กำลังใจสาวสว่างอยู่ สาวสว่างก็สิสู้ต่อไปนี่ละ ต่อสู้กันไปกับคุณยายประมูลก็ได้เนาะ เอา ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้กะสวัสดีจ้า